بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความสงบสุขพึงมีแด่ท่านพี่น้องมุมินผู้ศรัทธา ทั้งหญิงและชายที่รักทุกท่าน วันนี้เราอยู่กันในบรรยากาศของเดือนรอบีอุลอาวาลในช่วงท้าย เป็นโอกาสที่เหมาะสมเหลือเกินที่เราจะมาเล่าเรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตอนนี้เราก็เดินทางในเรื่องของประวัติของท่านนบีนั้นมาถึงในช่วงท้ายแล้ว ก่อนหน้านี้วิทยากรเขาก็ได้เล่ามา ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ท่านนบีเกิด แต่งตั้งเป็นรอซูล ย้ายถิ่นฐานจนกระทั่งมาถึงในตอนที่เรากำลังจะคุยกันตรงนี้ก็คือในตอนในปีที่เก้า นับตั้งแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ย้ายถิ่นฐาน จากมักกะฮ์มาสู่มะดีนะห์ ในปีที่เก้านี้หรือว่าในช่วงท้ายชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิสลามนั้นมีความแข็งแกร่ง อาหรับต่างๆรอบเมืองมะดีนะห์กระทั่งมักกะฮ์เองก็ยอมศิโรราบต่อความยิ่งใหญ่ของอัลอิสลาม ในปี ในช่วงนี้เนี่ยไม่มีใครที่จะกล้าต่อกรกับอิสลามแล้วจะมีก็แต่ ที่เป็นปรปักษ์นอกอาหรับ ชนชาติที่ใกล้ที่สุดก็คือโรม ในปีที่เก้านี้ อิสลามนั้นได้ทำสงครามกับโรมณที่ตะบูก ณที่ กอซวะห์ สงครามที่มีชื่อว่าสงครามตะบูก ตะบูกเนี่ยตั้งอยู่เหนือมะดีนะห์ไปประมาณเจ็ดร้อยกิโลเมตร ก่อนอื่นก็ต้องขอเท้าความก่อนว่าอิสลามเนี่ยเคย เคยทำสงครามครั้งหนึ่งแล้วกับโรม ที่สงครามชื่อว่าสงครามมุตะห์ เท้าความไปก่อนหน้านั้นคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่ง ราชทูตเพื่อไปประกาศศาสนาณเมืองบุสรอ พอราชทูตเนี่ยได้ผ่าน <coughs> กำลังจะขึ้นไปเนี่ยก็ไปอยู่ที่มุตะ ชูเราะห์บีลเนี่ยก็ได้ทำการสังหารราชทูตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากนั้นท่านนบีก็ ขึ้นไปกำจัดขึ้นไปสั่งสอนที่มุตะ แต่ว่าสงครามมุตะไม่ได้มีแค่ชาวเมืองตรงนั้นโรมนั้นก็ร่วมมือแล้วก็ร่วมมือกับ คนที่อยู่ตรงนั้นเพื่อจะจัดการกับอิสลามแต่ว่าในสงครามครั้งนั้นไม่สามารถที่จะ ไม่สงไม่สามารถที่จะขจัดอิสลามให้หมดไปถึงแม้ว่าในครั้งนั้นก็จะสาหัสพอสมควรเนื่องจากว่า เอ่อกองทัพแม่ทัพของอัลอิสลาม ในสงครามมุตะห์ครั้งนั้นนั้นได้เปลี่ยนไปถึงสี่คนสามท่านแรกได้เสียชีวิตจนกระทั่งไปสิ้นสุดที่คอลิดบินวาลีดก็ถอยทัพ โรมนั้นก็มีความแค้นฝังลึกที่ทำไมเนี่ยเราเองเนี่ยโรมเองเนี่ยเป็น อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในขณะนั้นไม่สามารถที่จะจัดการกับอิสลามได้ ก่อนหน้าที่จะเกิดสงครามตะบูกเนี่ย โรมเนี่ย ถือว่าเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้นเนื่องจากเพิ่งจะจัดการกับเปอร์เซียคู่อริได้ อ่า ก็เห็นว่าอิสลามเนี่ยแหละที่ต่อมาจะเป็นเสี้ยนหนามให้กับเขา เอ่อกษัตริย์ฮิรอกลูก็ได้จัดทัพ เรือนหมื่นเรือนแสนเพื่อที่จะมา จัดการกับอิสลาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ยินข่าวดังนั้นก็ได้เรียกรวมไพร่พล เรียกรวมไพร่พลส่ง ส่งจดหมายราชทูตไปเชิญประเทศพันธมิตรต่างๆเพื่อเข้าร่วมในสงครามครั้งนี้ เอ่อ ประเทศต่างๆหรือว่าเมืองต่างๆเผ่าต่างๆนั้นก็ตอบรับคำเชิญของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยปกติแล้ว สงครามอื่นๆนั้นเวลาท่านนบีจะทำการสงครามท่านนบีจะใช้กลศึกคือหลอกให้ศัตรูรู้อีกทางหนึ่งแต่ว่าไปจัดเข้า เข้า จัดการกับอีกด้านหนึ่งแต่ในสงครามครั้งนี้แตกต่างออกไป เนื่องจากศัตรูมีความแข็งแกร่ง และหนทางที่จะต้องใช้เดินทางนั้นไกลไกลถึงเจ็ดร้อยกิโลเมตรดังนั้นจะต้องบอกเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะไปรวมกันที่จุดไหน นะหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รวบรวมไพร่พลแล้ว ก็ มีประเทศต่างๆเมืองต่างๆเผ่าต่างๆตอบรับคำเชิญมากมายเหลือเกินมากมายจนกระทั่งว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่สามารถที่จะ หา อาวุธหา ของกินของใช้ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เพียงพอ กับคนเหล่านี้ นะ ทุกคน ทุกคนที่ตอบรับก็ต้องการสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านทางโดยใช้การ รบทำสงครามต่อเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยเป็น สื่อในการทำให้เขาเข้าสู่สวงสวรรค์ มนุษย์ก็รวมตัวกันเต็มไปหมดเลยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่รู้ว่าเอจะทำยังไงดีนะ ค่าใช้จ่ายก็ไม่พออาวุธก็ไม่พอ นะท่านนบีมุฮัมมัด <coughs> ไม่พอไม่เท่าไหร่ ไอ เหตุการณ์เนี่ยสงครามเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่อากาศนั้นร้อนมาก ร้อนมาก ไม่มีใครเขาเขาอยากจะเดินทางกันด้วยช่วงนี้แล้วก็ผลไม้นั้นก็ขึ้นดีเหลือเกินมนุษย์ต่างๆเนี่ย ผู้คนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงเวลาเนี่ยเขาจะใช้เวลาอยู่กับต้นไม้พักผ่อนอยู่ใต้ร่มเงา แต่ว่าด้วยพลังศรัทธานั้นเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาออกมาตอบรับคำเชิญของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อ่า พอท่านนบีไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วเนี่ยนบีก็เลย ประกาศว่ามีใครไหมที่จะเป็นสปอนเซอร์ให้กับ คนที่อยากทำสงครามคนที่จะไปช่วยปกป้องศาสนาแต่ว่าไม่มีค่าใช้จ่าย นะ ซอฮาบะห์ก็ต่างก็แข่งขันกันซอฮาบะห์ต่างก็รับรีบรับคำเชิญต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะคนแรกที่มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือซัยยิดนาอบูบักรอัสซิดดีก มานำทรัพย์สินทั้งหมดที่มีที่ตัวเขามาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยไม่เหลือสิ่งใดไว้เลย ท่านนบีก็ถามว่าท่านอบูบักร ท่านได้เก็บอะไรเอาไว้ให้กับลูกกับครอบครัวเจ้าบ้างล่ะ ท่านอบูบักรก็ได้ตอบด้วยกับความที่เขาเป็นซิดดีกเป็นคนที่เชื่อมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่ง ก็ตอบไปว่าฉันนั้นได้เหลืออัลลอฮ์แล้วก็รอซูลไว้ให้กับครอบครัวของฉัน นี่คืออีหม่านของ ท่านอบูบักร ยังมีคนอื่นอีกไซนาอุสมานบินอัฟฟานคอลิฟะห์ คนที่สามที่เรารู้จักกันดี กำลังจะพากองคาราวานเนี่ยเขาก็มีกำลังจะพาขึ้นไปค้าขายที่ชาม ก็มีอูฐอยู่สองร้อยตัวพอได้ยินข่าวดังนั้นจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ เอาอูฐเนี่ยเอาไปให้ท่านนบีเลย เอาไปมอบให้บอกว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะใช้ในสงครามอูฐถึงสองร้อยตัวพร้อมกับ ที่นั่งอย่างดีมีกระเป๋าเก็บอย่างดี นั้นไม่พอก็ไปเอาอูฐเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยตัว หนึ่งร้อยตัวก็รวมเป็นทั้งหมดสามร้อยตัว หลังจากนั้นไซนาอุสมานก็เอาม้าเพิ่มไปอีกห้าสิบตัวพร้อมกับเงินประมาณหนึ่ง เอ่อ หนึ่งหมื่นดินาร์ หนึ่งหมื่นดินาร์ถือว่าเป็น ทรัพย์สินที่เยอะมากๆ หนึ่งหมื่นดินาร์เนี่ยถ้าเทียบเป็นทองปัจจุบันเนี่ยหนึ่งดินาร์เนี่ยก็เท่ากับสี่กรัม สี่กรัมทองทองหนึ่งบาทเนี่ยเท่ากับสิบห้ากรัม เอ่อหนึ่งดินาร์เนี่ยถ้าเป็นทอง ยี่สิบสี่เค เนี่ยเท่ากับสี่กรัม ทองหนึ่งบาทบ้านเราเนี่ยยี่สิบสามกะรัตเนี่ย ก็สิบห้ากรัม เอา หนึ่งหมื่น เนี่ยไปคูณกับสี่ ก็เอามาหารสิบห้าก็จะตกเท่ากับทองประมาณ สองพัน กว่าบาท รวมถ้าเป็นเงินตีปัจจุบันทอง สองหมื่นแปดร้อย บาทก็จะประมาณเจ็ดสิบสองล้านบาทเจ็ดสิบสี่ล้านบาทด้วยกัน คนซอฮาบะห์ท่านอื่นอีกอย่างเช่นเอ่ออุมัรบินคอตตอบเนี่ยก็นำทรัพย์สินมาให้ครึ่งหนึ่งที่มีอยู่เขาบอกว่าครึ่งหนึ่งใช้เพื่อทำสงครามอีกครึ่งหนึ่งก็เก็บไว้ให้ ครอบครัวของเขาก็ยังมีท่านอื่นอีกอับดุลเราะห์มานบินเอาฟ ท่านตอลฮะห์ ก็ได้สละทรัพย์สินเพื่อที่จะ ทำสงครามในครั้งนี้ ไม่ใช่ว่าคนที่ร่ำรวยอย่างเดียวคนที่มีแม้เพียงเล็กน้อยผู้หญิงที่มีแค่เพียงตั้มหูก็เอามาสละเพื่อใช้ในสงครามในครั้งนี้ นะ อ่ะเมื่อกี้มีคนหลายคนและที่ว่า คนจำนวนมากที่ตอบรับเพื่อที่จะไปทำสงครามแล้วก็ซอฮาบะห์อีกหลายคนที่มาเป็นสปอนเซอร์เพื่อที่จะทำสงครามครั้งนี้แต่อีกฝากหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็มี พวกที่เรารู้จักกันในนามว่ามุนาฟิกีนคือพวกที่เผยว่าตัวเองนั้นน่ะเป็นผู้ศรัทธาแต่ความจริงแล้วในใจนั้น ไม่ได้ ไม่ได้ศรัทธาต่ออัลอิสลาม นะเรารู้จักกันในนามมุนาฟิกีน มุนาฟิกีนเนี่ยก็ มาอ้างต่อท่านนบีว่า ฉันเนี่ยขอลานะ ไม่ไปในสงครามครั้งนี้ได้ไหมบางคนเนี่ยไม่มีเหตุผลในการลาเลย บางคน ไปบอกท่านนบีว่า ท่านนบี ฉันขอไม่ไปในสงครามครั้งนี้นะนบีบอกอ้าวทำไมล่ะฉันบอกว่าเออเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยกลัวจะเกิดฟิตนะห์ นบีถามว่าฟิตนะห์ยังไงเขาบอกว่าเขาเห็นสาวโรมไม่ได้เห็นสาวโรมแล้วมันทำให้เขาไม่ อดทนไม่ได้อดทนไม่ได้นี่คือเหตุผลที่ไร้สาระ เพื่อที่จะไม่ต้องออกไปทำสงครามนบีก็ไม่ได้ไม่ได้ตอบอะไรกับคนพวกนี้ นะแต่หลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็ได้มาเปิดโปงพวกเขา ในอัลกุรอานนะ หลังจาก รวบรวมไพร่พลเสร็จแล้วนบีก็ทำการจัดทัพนบีก็ทำการจัดทัพ ปรากฏว่าทหารที่ในตอนที่จัดทัพเนี่ยปรากฏว่าประมาณ สามหมื่น ท่านด้วยกัน สามหมื่น ท่านด้วยกันนะ ตอนที่จัดทัพในครั้งแรกหลังจากนั้นก็มีพวกมุนาฟิกีนเนี่ยพวกหน้าไหว้หลังหลอกเนี่ยก็ถอย นะถอยทัพนะถอนตัวไปจาก สงครามครั้งนี้ นะไม่มีผู้ศรัทธาคนใดที่ไม่เข้าร่วมในสงครามครั้งนี้นะ อันนี้ไม่นับคนที่ป่วยคนที่ไม่สามารถเดินทางได้มีอยู่แค่สามท่านเท่านั้น นะมีแค่สามท่านเท่านั้นที่เป็นผู้ศรัทธาที่ไม่ใช่มุนาฟิกีนหนึ่งในนั้นคือกะบินมาลิก กะบุตรของมาลิก แล้วก็ ผู้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ดูแลมะดีนะห์ อีกหนึ่งคนก็คือท่านไซนาอาลีกะรอมัลลอฮุวะญะฮะเนื่องจาก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ท่านไซนาอาลีนะดูแลครอบครัวของท่านนะตอนแรกไซนาอาลีเนี่ยก็ กังวลใจแหละว่าเอ๊ะว่าทำไมท่านนบีไม่ให้ออกเนื่องจากมุนาฟิกีนก็ไปปั่น หัวท่านไซนาอาลีด้วยว่า เอ รอซูลเนี่ยดูแคลนท่านนะไม่ให้ออกไปสงคราม ไซนาอาลีก็รีบไป คุยกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะขอไปออกรบในครั้งนี้ด้วย ท่านนบีก็ตอบว่าอาลีเอ๋ยเจ้าไม่ยินดีหรอกหรือถ้าหากว่าเจ้ากับเราเนี่ย เปรียบเสมือนไซนาท่านนบีมูซากับท่านนบีฮารูนนะในตอนที่ท่านนบีมูซาน่ะ ขึ้นไปที่จุดนัดพบที่อัลลอฮ์นั้นนัดหมายไว้ว่าให้ไปรับ ไปให้รับบัญชาจากพระองค์แล้วก็ทิ้งไซนาฮารูนไว้ให้ดูแล นะดูแลประชาชาติของพระองค์ไซนาอาลีฟังอย่างนั้นก็ กลับนะกลับนะอ่าหลังจากนั้น ทหารมุสลิมก็ได้เคลื่อนทัพไปยังตะบูกเคลื่อนทัพไปยังตะบูกนะ เคลื่อนทัพก็ใช้ระยะเวลาเดินทางนานแสนนานเพราะว่าไกลเนี่ยนะ ขณะปัจจุบันเนี่ยยังเดินทางกันหลายชั่วโมงเลยแล้วแต่ก่อนเนี่ยใช้อูฐนะ แล้วก็ในขณะนั้นอากาศร้อนจัดนะว่ากันว่าความยากลำบากเนี่ยอูฐหนึ่งตัวหรือว่าพาหนะหนึ่งตัวไม่ว่าจะเป็นอูฐหรือม้านั้นน่ะ สลับกันขี่เนี่ยคนหนึ่งอูฐหนึ่งตัวหรือว่าม้าหนึ่งตัวเนี่ย สลับกันขึ้นเนี่ยคนเนี่ยสิบแปดคนด้วยกันเขาบอกว่าสลับกันหนึ่งตัวใช้คนสิบแปดคนนะสองคนบ้างสามคนบ้างหนึ่งคนบ้างก็สลับกันบ้าง บางคนบางคนก็เวนเดินกลางวันอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะ ก็ประสบกับ ทหารมุสลิมความหิวโหยนะความหิวโหยแร้นแค้นน้ำก็ไม่มี นะจนกระทั่งเอาใบไม้มากินกันนะ จนกระทั่งเอาใบไม้มากินกันนะ ก่อนที่จะถึงตะบูกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าตรง ที่นู่นนะนะ มีน้ำอยู่มีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่งก็ให้รีบไป ก็ให้เดินทางไปพอไปถึงปรากฏว่าน้ำนั้นนะก็ไม่พอเพียงกับทหารราว สามหมื่น คนแล้วก็ ยังไม่รวมถึงพาหนะ และสัตว์ต่างๆที่ใช้กินอีกนะก็ไม่พอ ด้วยกับบารอกัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็จุ่มมือลงไปนะ อัลลอฮ์ก็ให้นะประทานสิริมงคลให้ทหารแล้วก็ พาหนะทุกตัวก็กินนะจนกระทั่งหายจากการกระหายนะ หลังจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เดินทางถึงตะบูก ก็จัดค่ายอยู่ที่นั่นนะ ตั้งค่ายที่ตะบูกหลังจากนั้นก็ หลังจากท่านนบีก็ทำการปาฐกถานะปลุกเร้า เหล่าทหารหาญทั้งหลายนะ เพื่อให้มีจิตใจสู้รบ นะเพื่อให้มีจิตใจที่กล้าแกร่งนะจริงๆก็มีอยู่แล้วแหละนะพื้นฐานเพื่อเวลาตายก็ได้สวรรค์แน่ๆนะ ก็รบหลังจากนั้นโรมก็ได้รับข่าวโรมก็ได้รับข่าวว่า อิสลามนะมาด้วยกับกองทัพที่ใหญ่สุดท้ายก็ หนีไปสุดท้ายโรมที่นับว่าตัวเองนั้นน่ะยิ่งใหญ่ที่สุดในขณะนั้นน่ะ ก็ นะต่างคนต่างลุกหัวซุกหัวซุนนะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยัง ก็ปรึกษากับซอฮาบะห์ว่าเอยังไงดี นะพวกโรมหนีหนีจากตะบูกเนี่ย เข้าไปในชามและควรที่จะล่า พวกนี้ ต่อเลยไหมหรือว่าไง ซอฮาบะห์ก็บอกว่านะ เอ่อแค่นี้ก็สร้างความหวาดกลัวให้กับพวกเขามากมายแล้วนะก็ รอที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ มีองค์การว่าจะจัดการอย่างไรกับพวกนี้ดีนะ สุดท้ายนบีก็ตั้งค่ายโดยที่ไม่ได้ต้องไม่ได้ตามไปสังหารหรือว่าตามไปสั่งสอนพวกโรมนะ ไม่ได้ตามสังหารพวกโรมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชี้ว่าการรบของอัลอิสลามนั้นหรือว่าที่คนบอกว่าอิสลามชอบความรุนแรงนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะด้วยกับอยากมีสงครามแต่ว่าเพื่อที่จะ กำจัดเสี้ยนหนามที่มาขัดขวางไม่ให้อิสลามได้เผยแพร่ออกไปนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งสถานที่ที่ทำให้เราได้เห็นนบีก็ตั้งค่ายอยู่นั้นหลายวันนะ เอ่อเผ่าต่างๆไอละก็ดีเผ่านู้นเผ่านี้ก็ ต่างมาศิโรราบต่ออัลอิสลามนะบางเผ่าก็เข้าอิสลามส่วนเผ่าที่ไม่ได้เข้าอิสลามก็ยอมที่จะจ่ายภาษีให้กับท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ หลังจากนั้นก็ นะหลังจากนั้นก็ท่านนบีก็จัดทัพกลับ จัดทัพกลับมะดีนะห์นะ อืม ก็ วันนี้ก็จบในเรื่องของสงครามตะบูกนะและเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกิดในปีฮิจเราะห์ที่เก้า เราในตอนท้ายเนี่ยเราก็มีคำถาม มาถามนะ คำถามเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะมีใครสนใจหรือเปล่า เอาไปคำถามเดียวพอคำถามนั้นก็คือว่าให้บอกชื่อซอฮาบะห์สามคนที่ สนับสนุนการสงครามในครั้งนี้ สามคนว่าชื่ออะไรบ้างนะอย่างน้อย นะสามคน นะ บอกไปสี่ห้าคนแหละแต่ว่าเอาแค่สามคนพอ นะวันนี้เราก็สิ้นสุดการ เล่าถึงประวัติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงเท่านี้ วะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์